สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ยกุหลาบนะคะ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยได้แล้วนะคะ เริ่มแตกตามาสักประมาณ 4-5 เซนได้หรือเปล่าเนี่ยแหละค่ะ จะใส่ปุ๋ยนะคะ ก็เนี่ยเอามาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นถุงปุ๋ยนะคะ ถุงปุ๋ยเทออกหมดแล้ว ส่วนอันนี้เป็น อาบูรากัตสึนะคะ มันจะมีภาษาอังกฤษเขียนไว้ค่ะ อาบูรากัตสึแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ อันนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ นี่ทำจากดอกไม้ชนิดนี้ อันนี้คือปุ๋ยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยโดยตรงนะคะ พูดง่ายๆก็เหมือนขี้วัวขี้ไก่อะไรประมาณนี้ ขี้หมูอะไรประมาณนี้นะคะ ใส่ได้ ใส่มากก็ไม่เป็นพิษเป็นภัย อันนี้ปุ๋ยใส่มากไม่ได้เดี๋ยวมันเค็มนะคะ ใส่ต้นนี้ให้ดูค่ะ จริงๆแล้วช่วงต้นปีหนูใส่อันนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะไม่ใส่เยอะ เพราะว่าปุ๋ยนี้จะเริ่มใส่แล้วค่ะ ตั้งแต่ใกล้ๆสิ้นเดือน คือเดือนนี้ละค่ะ เดือนกุมภา จริงๆว่าจะไปใส่ต้นเดือนนะคะ ช่วงวันที่1ที่2 กะว่าจะใส่ช่วงนั้น นี่ค่ะ เริ่มแตกยอดมาแล้ว เนี่ย <coughs> ประมาณ 5 เซนได้หรือเปล่า นี่นะคะ แตกตามมาแล้วค่ะ แตกตามมาแล้ว อันนี้ My Garden นะคะ ชื่อกุหลาบ นี่ค่ะ ความใหญ่ของดอก 13-15 เซน ความสูงของต้นประมาณเมตร80 หรือ 2 เมตร จริงๆมันสูง 2-3 เมตรเลยค่ะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มนะคะ ไม่ใช่กุหลาบเลื้อยนะคะ แต่ว่าสูงใหญ่ กิ่งก้านแข็งแรง เวลาปลูกกุหลาบก็พยายามอ่านดูข้อมูลในนี้นะคะ มันจะได้เหมาะกับสวนหรือพื้นที่ของเราได้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยแตกมาแล้ว อันนี้เป็นกิ่งใหม่นะคะ กิ่งใหม่ยังแดงๆอยู่เลย ปีนี้นึกว่าจะไม่ดอกเพราะว่ากิ่งมันอ่อนนะคะ กิ่งมันอ่อนนะคะ <coughs> เก่านะคะ อยู่มาหลายปีแล้วดูสีรู้เลย นี่ค่ะ เนี่ย แตกมาเยอะแล้วเนี่ย จริงๆกิ่งเยอะมากเลยนะคะ หนูตัดทิ้งค่ะ <laughs> มันไม่ดอกก็ตัดทิ้ง ตัดกิ่งเก่าออก กิ่งใหม่จะได้โผล่ขึ้นมา มาใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะ ถุงนี้10โลค่ะ ไม่แพงมาก หนูก็ส่วนมากจะซื้อถุงละ10โลไว้สัก2ถุงนะคะ เริ่มใส่ นะ จริงๆก็กะว่าวันที่1ที่2อาจจะใส่แบบทั้งสวนเลยนะคะ อันนี้ก็จะใส่ให้ดู แดดดี มา ก็ไม่ต้องใส่ตรงโคนต้นนะคะ ใส่เนี่ยไกลๆหน่อย เพราะว่ารากกุหลาบมันอยู่แถวนี้ ขุดๆแบบนี้ค่ะ ถ้าต้นใหญ่ก็สัก3หลุม4หลุมก็ได้ แบบนี้ เอาไอ้นี่ลงไปก่อนนะคะ ประมาณช้อนหนึ่ง ตักหนึ่งนี่แหละค่ะเนี่ย ตักหนึ่ง ก็ ปุ๋ยนะคะ ถ้าขี้เกียจไม่อยากทำแบบนี้ก็โรยไปเลยก็ได้ค่ะ แต่อันนี้มันเบานะคะ มันเบา มันปลิวง่าย เหมือนรำข้าวค่ะเนี่ย มันปลิว ต้องระวัง จริงๆแล้วต้นปีหนูใส่แล้ว ไม่ใส่อีกก็ได้ แต่อยากทำให้ดูว่า ถ้าเรายังไม่ได้ใส่ เราใส่พร้อมกันก็ได้ หรือจะผสม2อันเนี่ยในกะละมังเดียวก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร <coughs> ลืมนี่ค่ะ ปุ๋ย โซนนี้นะคะ จะใส่กุหลาบโซนนี้ อันนี้อีกหลุมนึงตรงนี้นะคะ รากกุหลาบมันก็จะมาแถวนี้แหละค่ะ หนึ่งตักนะคะ หนึ่งตัก ถ้าบอกพี่ไม่มีที่ตักทำไงกำมือเนี่ยแหละค่ะ 2 กำมือก็ได้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็ถมไป มันจะได้ไม่ปลิวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีสัตว์เลี้ยงมีไก่หมูหมาอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่เขี่ยนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้เอง ฝั่งนี้ ต้นใหญ่หน่อยก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ ไม่เป็นไร เพราะมันปลูกในดินนะคะ ถ้าในกระถางเราก็ใส่เล็กลง เอ้ยใส่น้อยลง เนี่ย หนึ่งตัก อาบุรากาสือนี่ใส่ปีละครั้งนะคะ หนูใส่แล้วก็เวลาปลูกกุหลาบใหม่ ปลูกในกระถางหรือลงดินก็จะใส่ทุกครั้งที่เราปลูกใหม่นะคะ หลายคนอาจจะสงสัย แต่อันนี้หนูจะไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่า มันฝนตกดีค่ะที่เนี้ย ช่วงนี้อาทิตย์ละครั้งมันตก แต่ถ้าฝนไม่ตกก็อาทิตย์ละครั้งให้รดน้ำหรือ10วันครั้งนะคะ กุหลาบต้องการน้ำนะคะ นี่ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว เนี่ย หรือจะโรยๆไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวแต่เนี่ย แต่บ้านหนูมันไม่มีสัตว์เลี้ยงไม่เป็นไรค่ะ เด็กก็ไม่มี อันนี้มาการเร็ตนะคะ มาการเร็ต โดนหิมะไปรอบหนึ่ง <laughs> เดี้ยงไปหน่อยหนึ่ง แต่ไม่ตายนะคะ นี่มันกำลังจะแตกมาอยู่ เนี่ย แตกมาอยู่ไม่ตายหรอก ปล่อยมันค่ะ เดี๋ยวอุ่นๆเนี่ย เดือน3เดือน4นี่ก็แตกพึบพับเลยนะคะ ไม่เป็นไร เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ปุ๋ยกุหลาบนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ ประมาณนี้ ต้นนี้นะคะ My Garden ใส่ปุ๋ยได้เลยนะคะ ถ้าแตกตาแล้ว